ก็กราบสวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับ มาแล้วครับผมคลิปรีวิวพระก่อนขึ้นไลฟ์สดนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะพามาดูพระหลุดครับ อ่ะนี่ครับ อ่ะอันนี้ให้ชมก่อนนะครับ อันนี้คือชุดนี้ชุดใหม่นะครับ ที่ผมได้มาผมตกใจมากเลยเฮ้ยผมได้ของดีเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะแล้วประเด็นคือผมจะปล่อยยังไงอ่ะเหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวพามาดู อันนี้ดูคร่าวๆนะครับ อันนี้เป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับ อันนี้เป็นรุ่นสุขใจปี37นะ อันนี้ก็ได้หลุดมานะครับนี่ นะห่วงแตกนะครับ อันนี้ประมาณหลักพันนะครับ ประมาณหลักพันนะครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ส่วนองค์นี้หลวงปู่หลิวเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นปี 40 นะครับ รุ่นอะไรก็ไม่รู้ลืม รุ่นอะไรวะ ไม่ทราบครับ <laughs> ลืม นี่ ปี 40 อันนี้ก็หลักพันนะผมว่านะครับ มีอะไรอีก อันนี้ก็เต่าหลวงปู่หลิวอีกนะครับ อันนี้ เจ้าสัว2นะครับ เจ้าสัว2นะครับ นี่ แล้วก็มีหลวงปู่แพ้วหลงมาหนึ่งองค์นะครับ อันนี้เป็นเต่าหลวงปู่แพ้วนะครับเนื้อสวยมากเลยนะ องค์จริงนะครับ เนื้อสวยมาก อันนี้หลวงปู่แพ้วนะ ประมาณปี52นะถ้าจำไม่ผิด นี่ครับโอ้โหขนลุกเลยองค์นี้ เป็นพระรอดครับพี่ ออกวัดช้างให้ปี24ครับ หลุดมาได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ เป็นปี24นะครับ เป็นพิมพ์พระรอดนะ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดพูดให้มันครบๆหน่อย พูดพระรอดพระรอด นะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ เป็นพิมพ์พระรอดนะ ปี24นะ นี่ อันนี้ก็ให้ชมก่อน อันนี้เป็นหลวงพ่อเต๋นะครับ อันนี้หลวงพ่อเต๋นะครับ ข้างหลังเป็นหนังเสือ ประมาณนั้นนะ อันนี้ได้หลุดมา2องค์นะครับ มีอะไรอีก อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะพี่ๆโอ้โหจะหมดเวลาแล้ว นี้เป็นหนุเอ้ยไม่ใช่ เป็น กุมารหลวงพ่อกล้วยนะครับ ปี21นี่ องค์นี้ก็สวย อันนี้แพงนะครับ นี่ลองไปหาข้อมูลดูได้ หลวงปู่ทวดนะครับ ลงยา อะไรวะรอสอ200อ่ะนะครับ เคยได้ยินไหมรอสอ200อันนี้ก็แพงนะ มีอะไรอีก อันนี้เป็นปู่ทวดปี56นะครับ นี่อาจารย์นองด้วย อาจารย์นองปลุกเสกนะครับ ใช่หรือเปล่าวะ ไม่มั่นใจนะครับ แต่รู้ว่าเป็นอาจารย์นองนะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวด อันนี้ปี57นะครับ นี่ อันนี้ก็แพงหลายร้อยนะครับ นี่ หลวงปู่ทวดใต้ร่มเย็นนะครับ อันนี้ปี26นะครับ หลวงปู่ทวดใต้ร่มเย็นปี26นี่ สวยเดิมเลยนะครับ สวยเดิมสวยเดิมเดิมเลยนะครับ นี่ เส้นสายทรงสายฝน อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะให้ดูคร่าวๆมีอะไรอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อทองมานะครับ จังหวัดไหนก็ไม่รู้ ร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หลวงพ่อทองมา เดี๋ยวส่องก่อน องค์จริงสวยดี นี่นะครับหลวงพ่อทองมา สวยมาก อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่แพ้วปาวโล อันนี้จำปีไม่ได้น่าจะเป็นปี52นะครับ น่าจะเป็นปี52นะ อันนี้ก็หลายร้อยประมาณ300นะครับ แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้เป็นปู่ทวดนะครับ ปี61อันนี้ก็ ถ้าราคากลางจริงๆนะ ประมาณ300ได้นะครับ นี่อันนี้หลุดมา อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงปู่หง อุดมวลสารนะครับ อันนี้จำปีไม่ได้นะครับ แต่ผมดูราคามาประมาณ700ขึ้นไปนะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่หงนะครับ อุดมวลสารด้านล่างนะ ผมเขียนปีไว้อยู่เดี๋ยว อันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับ นี่มี2เหรียญนะครับ หลวงปู่ทิมปลุกเสก อันนี้ครับของดีหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ เป็นรูปนะด้านหลังจะเป็นรอยจานนะครับ ต้องใช้กล้องส่องนะ ถึงจะเห็นรอยจานนะครับ นี่ ต้องใช้กล้องส่องนะครับ ผมจะตะแคงยังไงให้เห็นก็ไม่รู้เนี่ยพูดง่ายๆว่ามีรอยจานแล้วกันนะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นแผ่นทองแดงนะครับ แล้วก็ใส่กรอบทับอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ นะ อันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ อันนี้ไม่ทราบปีนะ แต่สวยดีนะครับ ไม่ทราบปีแต่สวยดี นี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นหลวงปู่ทิมเนาะ ดูหน้าปู่ทวด สวยมาก ต้องแกะกรอบออกมาสองนะสวยมากนะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยครับ5 นาทีแล้วยังไม่ได้ไปไหนเลยนะครับผมรายการแรกครับผม รายการนี้ครับหนุมานครับผมหนุมานหลวงพ่อคำบุหลวงปู่คำบุนะครับ นี่อันนี้แท้นะครับ สวยด้วย องค์นี้เอาไป65 บาทครับ65 บาท อันนี้เอา65 บาทนะ อันนี้เป็นหนุมานหลวงพ่อคำบุนะครับ มีใครสายอีสานบ้างไหมนะครับ นี่องค์นี้แท้นะครับ อันนี้เอาไป65 บาทครับ รายการต่อไป นี่ครับหลวงปู่ศิลาเป็นสิงห์นะครับ เป็นกระดูกช้างแกะนะครับ เป็นกระดูกช้างแกะนะ อันนี้หลวงปู่ศิลานะครับ อันนี้แท้นะครับ เป็นหลวงปู่ศิลา รายการต่อไป ขออนุญาตวางอย่างนี้แล้วกันเนาะ รายการต่อไปนะครับ เป็นหลวงปู่ศิลาเช่นเดียวกันนะครับ นี่รายการนี้ครับ เป็นราหูนะครับ เป็นหลวงปู่ศิลานะครับ แท้แท้ด้วยนะครับ อันเนี้ยถ้าใครสาย เสี่ยงโชคนะ เนี่ยราหูหลวงปู่ศิลาดีมากๆเลยนะครับ มีประสบการณ์ด้วยนะครับราหูหลวงปู่ศิลาเนี่ย มีพี่ท่านหนึ่งเข้าไปเล่นคาสิโนอยู่ที่ประเทศลาวอ่ะมีวัตถุมงคลหลวงปู่ศิลาไปอ่ะไปพลิกดวงอ่ะเหนือดวงอะไรประมาณนี้แหละอ่ะไม่อยากจะพูดเยอะ อ่ะรายการต่อไปนะครับ เป็นหลวงพ่อกลวยนะครับ นี่อยู่นี่ เป็นผงสุพรรณนะครับ หลวงพ่อกลวยเนื้อผงน้ำมันนะครับ อันนี้ก็ได้หลุดมานะครับ นี่ อันนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันนะเขาเรียกว่าผงสุพรรณประมาณนั้นนะครับ นี่เนื้อผงน้ำมันนะ อันนี้หลวงพ่อกลวยนะครับ อันนี้ไม่แพงนะ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสังฆจายวัดออกวัดหนองอีดุกหลวงพ่อกลวยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้มาด้วยกันนะ อันนี้มาด้วยกันนะครับประมาณนี้ รายการต่อไปนะครับ รายการต่อไปก็จะเป็น รูปหล่อหลวงปู่หงนะครับ รูปหล่อหลวงปู่หง รายการนี้ครับรูปหล่อหลวงปู่หง องค์นี้นะครับ ผมเปิดไว้ที่ 200 บาท ปี 53 นะครับ รูปหล่อหลวงปู่หงส์ปี 53 นะ อันนี้เอา 200 บาทนะครับ เปิดไว้ 200 บาท อยากได้เท่าไหร่ก็ลองต่อเอานะครับ อันนี้ได้หลุดมาอยู่ในถาดหลุดนะครับ มาดูรายการต่อไปครับ รายการนี้ครับก็จะเป็นเหรียญเดิมบางนะครับ อันนี้น่าจะเป็นย้อนยุคนะครับ ไม่ปี 61 ก็ 66 นี่แหละนะครับ ผมก็ไม่ถนัดเหรียญเดิมบางด้วยนะ นะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่ 120 บาท พร้อมเลี่ยมเดิมๆเลยนะครับ พร้อมเลี่ยมเดิมๆเลย นี่เลี่ยมหนามาก อันนี้เอา 120 บาทนะครับ เหรียญเดิมบางนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ขออนุญาตหาแป๊บหนึ่ง องค์นี้นะครับ องค์นี้นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ อันนี้เอาไปที่ 80 บาทครับผม เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดนะครับ สวยมากเลยนะ ต้องแกะกรอบออกมาดูนะครับ ถึงจะเห็นความสวยนะครับ อันนี้เอา 80 บาทนะครับ ด้านหลังเป็นอาจารย์ทิมนะครับ นี่ ลูกตาคมๆนะครับ เหรียญคมๆเลย อันนี้เปิดไว้ 80 บาทนะครับ อยู่ในถาดพระหลุด ดูรายการต่อไป ก็จะเป็นพระปิดตานะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ไม่ทราบที่ครับพี่ๆ ตอนแรกนึกว่าหลวงปู่หมุนนะ ดูยังไงดี ส่องอย่างนี้ดีกว่าเนาะ นี่ครับ มีโค้ดใต้ฐานด้วยนะครับ ไม่ทราบที่จริงๆนะครับ แต่เนื้อสวยมาก ซูมใกล้ๆ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ อันนี้นะครับ ผมเปิดไว้ที่ 60 บาทครับพี่ มีใครรู้ไหมครับ เปิดไว้ 60 บาทครับ พระปิดตา รายการต่อไป จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ร.ศ. 200 นะครับ ก็คือองค์นี้นะครับ องค์เนี้ยราคาแพงนะครับพี่ๆ เห็นอย่างเงี้ยราคาแพงนะ ผมได้มาพร้อมซองเดิมด้วย อันนี้ออกวัดช้างให้นะครับ นี่ ร.ศ. 200 นะพี่ ลองไปหาข้อมูลดูนะครับ นี่ ร.ศ. 200 นะ เห็นไหม พูดง่ายๆว่าหลักร้อยอะนะครับ องค์เนี้ยผมเปิดไว้ที่ 100 บาทครับพี่ องค์นี้เปิดไว้ 100 บาทนะครับ ของดีด้วยนะครับ รายการต่อไปนะครับ จะเป็นหลวงพ่อพัดนะครับ หลวงพ่อพัดอยู่ไหนเอ่ย จะเป็นเจริญพรบน 99 นะครับ นี่พร้อมเลี่ยมเดิมๆเลยนะครับ หลวงพ่อพัดรายการนี้นะครับ เปิดไว้ที่ 80 บาทครับ อยากได้เท่าไหร่ก็ลองสวนมานะ สำหรับหลวงพ่อพัดรายการนี้นะครับ รายการต่อไปนะครับ ก็จะเป็นพระเลี่ยมอันนี้เนาะนะครับ อันนี้ครับผมเป็นหลวงพ่อ โอ้โห สวยมากเลย แป๊บหนึ่งผมนะครับ ผมก็จะเป็นหลวงพ่อสาครนะครับ นี่ หลวงพ่อสาครไตรมาสนะครับ 55 นะ องค์นี้นะครับ เปิดไว้ที่ 150 ครับ 150 บาทนะ มีใครสายหลวงพ่อไหมครับ ปี 55 นะครับอ่ะอันนี้เปิดไว้ที่150นะครับ รายการต่อไปก็จะเป็นสมเด็จเนื้อผงน้ำมันนะครับ สมเด็จเนื้อผงน้ำมันก็จะเป็นรายการนี้นะครับ นี่ องค์นี้นะครับ เปิดไว้ที่80 บาทนะครับ เป็นสมเด็จปกโพนะครับ เนื้อผงน้ำมันนะครับ อ่ะสวยๆเลยครับ นี่ อันนี้เปิดไว้ที่80 บาทนะครับ เดี๋ยวมีกรอบให้ด้วยนะ เดี๋ยวแถมกรอบให้ด้วยนะครับ รายการต่อไปนะครับ ก็จะเป็น อันนี้หลวงพ่อไฉนนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อไฉนนะครับ เป็นสอหัวขาดนะครับ นี่ องค์นี้นะครับ เปิดไว้เท่าไหร่ เปิดไว้100 บาทครับ เสือหัวขาดนะครับ เปิดไว้100 บาทนะ หลวงพ่อไฉนนะครับ รายการต่อไปนะครับ ก็จะเป็น พระศิวลีสีทองนะครับ ก็จะเป็นองค์นี้นะครับ องค์นี้สวยมากนะครับ พี่ โคตรสวยเลย ผมนึกว่าทองคำนะ ผมไม่รู้ว่าเป็นทองคำหรือเปล่านะ แต่สวยเหมือนทองคำเลยนะครับ เป็นพระศิวลีนะ เอาไว้ให้ผู้หญิงใส่ให้เด็กใส่ก็ดีนะครับ พร้อมเลี่ยมทองมาแบบนี้นะครับ อันเนี้ยเปิดไว้ที่60 บาทครับพี่อ่ะ เปิดไว้60 บาทนะครับ พระศิวลีโชคลาภนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการต่อมาก็จะเป็นหลวงพ่อลุ่งวัดท่าไม้นะครับ อยู่ไหนเอ่ย อันนี้แท้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อลุ่งนะครับ ปีอะไรหนอ ปี53นะครับ หลวงพ่อลุ่งปี53นะ หลายร้อยนะพี่ เห็นอย่างนี้หลายร้อยนะ นี่ครับ หลวงพ่อลุ่งปี53นี่ครับ สร้างอุโบสถ นี่ เห็นอย่างนี้หลายร้อยนะครับ อันนี้เปิดไว้80 บาทครับพี่ หลวงพ่อลุ่งวัดท่าไม้นะครับ เปิดไว้80 บาท พระแท้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นหลวงพ่อชำนาญนะครับ หลวงพ่อชำนาญอยู่ไหนเอ่ย อ่ะนี่ครับก็จะเป็นเหรียญเล็กๆนะครับ ของหลวงพ่อชำนาญนะปี66นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพระพุทธชินราชนะครับ สวยมาก นี่ครับโคตรสวย อันนี้เปิดไว้40 บาทครับพี่ หลวงพ่อชำนาญเปิดไว้40 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับก็จะเป็นรูปนะครับ บ้านมีดีนะครับ นี่ อันนี้เป็นยันหมูทองแดงเนาะ อันนี้เปิดไว้ที่40 บาทครับผม เปิดไว้40 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ รายการต่อไปก็จะเป็นนาคปก อันนี้เนาะ เมื่อกี้พระศิวลีไปแล้วต่อไปก็จะเป็นนาคปกนะครับ โคตรสวย สวยมาก นี่ครับ เหมือนทองคำจริงๆเลยนะพี่ๆนี่ เหมือนทองคำจริงๆนะ แถมเลี่ยมกรอบมาอย่างสวย อันนี้กันน้ำด้วยนะครับ อันนี้วันศุกร์หรือเปล่าเนี่ยข้านว่าอะไรอ่ะ อ่านไม่ออก อ่ะ อันนี้นะครับ เปิดไว้ที่60 บาทเหมือนกันครับ อันนี้เปิดไว้60 บาทนะครับ ถ้ารับ2องค์เอาไป100นะครับ ถ้ารับ2องค์เอาไป100นะ อันนี้เปิดไว้องค์ละ60 บาทนะครับ สำหรับจี้เล็กๆนะครับ รายการต่อไปนะครับ ก็จะเป็นหลวงปู่บุญมานะครับ นี่หลวงปู่บุญมาก็จะเป็นอันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลังตะกรุดนะ เห็นอย่างนี้ก็หลายร้อยอยู่นะพี่ๆหลวงปู่บุญมาเนี่ย นะครับ สายเหนียวปลาจีนนะครับ อันนี้นะครับ ผมเปิดไว้ที่80 บาทครับผม80 บาทนะ ขายถูกกว่าราคาตลาดอีกแล้วเนี่ย เอาไป80 บาทครับสำหรับหลวงปู่บุญมาสายเหนียวนะครับ รายการต่อไปนะครับ ก็จะเป็น ล็อกเก็ตหลวงปู่แพ้วปี52นะครับ ก็จะเป็นอันนี้ครับ อันนี้จะเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่แพ้วปี52นะด้านหลังก็จะมีพระปิดตาผงพุทธคุณนะครับแล้วก็จะมีจีวรหลวงพ่อด้วยนะครับอันนี้หลวงปู่แพ้วนะครับผมป้องกันอันตรายนะแคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันอันตรายนะครับนี่องค์นี้นะครับผมเปิดไว้ที่100 บาทครับพี่ล็อกเก็ตหลวงปู่แพ้วเปิดไว้100 บาทมีจีวรหลวงพ่อด้วยนะมีพระปิดตาด้วยนะครับนี่แคล้วคลาดปลอดภัยนะอันนี้เปิดไว้ที่100 บาทนะครับ เขาขายกันไม่ต่ำกว่า300นะราคากลางนะครับ ต่อไปจะเป็นเม็ดแตงหลวงปู่ทวดปี61นะครับก็จะเป็นองค์นี้เนาะนะครับ องค์นี้นะผมเปิดไว้ที่70 บาทนะครับ อันนี้หลายร้อยจริงๆนะพี่ๆไม่ต่ำกว่า500อ่ะ นะเป็นชุบนิกเกิลนะครับปี61ด้วยนะราคากลางประมาณ500นะครับอันนี้เอาไปที่70 บาทครับผม70 บาท นะครับ รายการต่อไปนะครับก็จะเป็นรูปหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับนี่อันนี้เป็นรูปแท้นะครับพี่นะครับก็ล้อมรอบด้วยอันนี้น่าจะเป็นเนื้อชนวนหรือกรอบอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับข้างหลังก็จะมีรอยจานนะครับเป็นแผ่นเหล็กนะไม่รู้ว่าแผ่นทองแดงหรือทองเหลืองนะครับแท้ด้วยอันเนี้ยของดีนะครับ อันนี้รูปหลวงพ่อแดงเปิดไว้100 บาทครับพี่เปิดไว้100 บาทนะ ไปรายการต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับก็จะเป็น หลวงปู่ทวดปี55นี่ครับ อันนี้หลวงปู่ทวดปี55ครับ นี่อันนี้ก็ประมาณ300นะครับ นี่ มี2องค์นะครับพี่นี่ปี55ออกวัดช้างให้นะครับหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด มี2องค์นะครับ เอาไปองค์ละ60 บาทนะครับเอาไปองค์ละ60 บาทนะอันนี้หลวงปู่ทวดนะครับ60 บาท องค์ละ60 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับก็จะเป็นนี่ ของดี หลวงพ่อแย้มวัดสามงาม นี่ด้าน ข้างล่างต่อโค้ดยันนะนะครับนี่เห็นไหม นี่ หลายคนงงนะเฮ้ยมันคืออะไรวะเขาจัดสร้างกันเหรอนะครับจัดสร้างนะฮะ อันนี้ของหลวงพ่อแย้มวัดสามงามนะครับจริงๆมันจะมีห่วงอยู่ด้านบนนะแต่ห่วงหายนะครับห่วงหัก นะอันเนี้ยผมเปิดไว้ที่40 บาทครับผม40 บาทนะหนักมาก เขย่ามีเสียงด้วยนะพี่ๆเขย่าแล้วมีเสียงนะ นี่อันนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่นะ40 บาทครับผม หลวงพ่อแย้มวัดสามงามนะครับ รายการต่อไปจะเป็นหลวงเต่าหลวงปู่แพ้วนะครับมา อันนี้เป็นเต่าหลวงปู่แพ้วปาวโลนะครับ ปี54นะครับอันนี้เป็นเต่าหลวงปู่แพ้วปี54นะครับสวยเดิมๆเลยนะครับ นี่แป๊บหนึ่ง นี่นะครับ2554รุ่นปลดหนี้นะครับ นี่สวยมากเนื้อสวยมากเลยนะพี่ๆ นี่ครับกำแพงแสนนครปฐมนะครับ ตัวหนังสือคมชัดนะครับ อันนี้นะครับเต่าหลวงปู่แพ้วเปิดไว้100เดียวเท่านั้นครับพี่เปิดไว้100เดียวนะหลวงปู่แพ้วนะครับ ได้มาเบาผมก็ปล่อยเบาได้มาแพงผมก็ ปล่อยตามแพงนะครับบวกองค์ละ5 บาท10 บาทนะครับ ต่อไปจะเป็นหลวงปู่ทวดปี56นะครับก็จะเป็นอันนี้เนาะ อันนี้56โอเค นี่ครับหลวงปู่ทวดปี56ครับ ด้านหลังก็จะเป็นปู่ทวดอาจารย์น้องนะครับนี่ นะ อันนี้นะครับผมเปิดไว้ที่80 บาทครับผม แท้นะครับแท้ด้วยอันนี้เปิดไว้80 บาทนะครับหลวงปู่ทวด ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมาดูพระกล่องกันครับผม อันนี้คือพระกล่องเนาะนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อปานนะครับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับอันนี้เปิดไว้60 บาท นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปกหลวงปู่ค่ำวัดวังว่าปี37เนื้อนวะนะครับอันนี้เปิดไว้50 บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเต่าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองปี60นะครับอันนี้ก็เปิดไว้60 บาทนะครับ รายการต่อมาก็จะเป็นขุนแผนนะครับหลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วนะครับปี551นะครับเปิดไว้70 บาทนะอันนี้แพงนะครับประมาณ300นะ นี่รายการนี้อย่างสวย อันนี้เป็นหลวงพ่อเดิมวัด หนองโพมั้ง เหรียญจริงโคตรสวย เป็นพระใหม่นะครับปี66นะวัดหนองโพนะครับ123 ปีสมโพธิ123 ปีเจริญพรบนหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับพี่ โคตรสวยนะครับองค์นี้ผมเปิดไว้ที่70 บาทเท่านั้นครับผมเปิดไว้70 บาทนะมีใครสายหลวงพ่อเดิมไหมครับ นี่ เปิดไว้70 บาทนะองค์นี้นี่รายการนี้เป็นพระศิวลีหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับอันนี้จะเป็นปี66นะครับนี่ นะครับอันนี้วัดโคสิตารามโดยตรงเลยนะครับหรือใคร อยากได้แท้ทันหลวงพ่อผมก็มีนะครับแท้ทันหลวงพ่ออยู่ไหนเอ่ย เอามาโปรโมทหน่อยสิ อ่ะเดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน อ่ะ มารายการต่อไปก็จะเป็นหลวงพ่อรวยปี59อันนี้แท้ทันหลวงพ่อรวยนะครับนี่ถ้าจะเก็บก็ต้องเก็บรุ่นนี้นะพี่ๆอันนี้จริงๆแพงมากเลย นะครับ อันนี้เปิดไว้ที่70 บาทนะครับ รายการต่อมารายการนี้ครับอันนี้เป็นหลวงพ่อท่านคล้ายพร้อมกล่องเลยนะ วัดสวนขันนะครับอันนี้ปี39อันนี้เปิดไว้ที่70 บาทเหมือนกันนะครับนี่ได้มาเท่าไหร่ก็อุ้ย ก็บวกองค์ละ5 บาท10 บาทเท่านั้นนะครับ